สวัสดีครับ ผมนายวลิตพัฒนวงศ์โยธิน ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน มาเริ่มต้นกับ ที่ข่าวแรกกันเลยครับ กสว ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 วันอังคารที่ 31 ตุลาคม 2566 เวลา 9:30 น.นางโสภา เกียรตินิรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เข้าร่วมการประชุม การประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณาร่างโครงการเงินกู้สร้างสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน กสว ประชุมคณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริง และกลั่นกรองงานครั้งที่ 9 ประจำปี 2566 วันพฤหัสบดีที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริง และกลั่นกรองงาน ครั้งที่ 9 ประจำปี 2566 ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง โดยที่ประชุมดำเนินการพิจารณาคำร้องตามมาตรา 120 ของนายจ้าง กรณีย้ายสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 4 คน กสว ประชุมกองสวัสดิการแรงงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานการประชุมกองสวัสดิการแรงงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผู้แทนกลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน และผู้แทนงานบริหารทั่วไป เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน พัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพของการปฏิบัติงาน แก้ไขปัญหาอุปสรรค และกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ของการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม แก่เด็กปฐมวัย โดยพระอาจารย์สมหมาย ธรรมโชติโก และพระอาจารย์มนัสขันติมโน พระอาจารย์จากวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ให้ความรู้ด้านศีลธรรม ความกตัญญูกตเวที ความมีเมตตา ฝึกสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ ให้แก่เด็กปฐมวัย เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึก คุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม สร้างทัศนคติ ค่านิยม และระเบียบวินัย พร้อมที่จะรับและเรียนรู้สิ่งต่างๆ ต่อไป และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน 2566 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ